ผมก็สวัสดียามค่ำๆนะครับ ต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาส่องเชื้อนะครับ ของนกยุงนะครับ แล้วก็ไก่งวงนะครับ แล้วก็มีเป็ดบาบารี่นะครับ เป็ดบาบารี่อยู่ไหนเนาะ บาบารี่อยู่บนนี่นะครับ เนี่ยครับ เป็ดบาบารี่ที่เราเข้ามาเนี่ยครับ เริ่มเจาะแล้วครับ เริ่มเจาะแล้วครับเนี่ยครับ เป็ดบาบารี่ที่ชุด ชุดหกฟองนั้นนะครับ แล้วก็มีไข่นกเป็ดน้ำนะครับ เดี๋ยวเรามาส่องเชื้อดูกันนะครับ ว่าเขาเชื้อมันดีหรือเปล่า แต่เพื่อนเขาออกมาแล้วสองตัวนะครับ ผม พาชมครับ เนี่ยอยู่ไหน อยู่ข้างในครับนู่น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 ตัวนี้ปล่อยนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ทำ ทำคอกอนุบาลให้กับชุดนี้นะครับ เนี่ยครับ ที่ผมรักษาไก่ขาแบะนะครับ เนี่ยเดินได้แล้วครับ เห็นไหมครับ ที่มีเทปดำนะครับ ถ้าลูกไก่ใครขาแบะก็เอาวิธีนี้ไปใช้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมผมเคยทำคลิปไว้นะครับ พิมพ์ไปว่ารักษาไก่ขาแบะวิมานดินฟาร์มอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยมันก็เดินได้นะครับ ตอนแรกเดินไม่ได้เลยนะครับ ก็ถ้าใครดูคลิปก่อนหน้านี้มันจะมีไก่งวงที่เดินไม่ได้นะครับ เนี่ยครับรัดอย่างเงี้ยครับเขาก็เดินได้เดี๋ยวต่อไปเขาก็จะแข็งแรงนะครับ ก็เอา เอาไอ้ผ้าเทปเนี่ยออกได้นะครับ เทปเทปพันสายไฟครับ ตัดครึ่งนะครับ ผ่าครึ่งนะครับ มาครับเราจะมาดูไก่งวงกันก่อนนะครับ นี่ครับไก่งวงนี่เชื้อดีมากนะครับ นี่เริ่มจ่อแล้วครับ น่าจะน่าจะเริ่มแล้วครับ ของชุดวันที่สิบหกเนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยครับ นะครับไก่งวงเนี่ยดิ้นดิ้นแล้วครับ เห็นไหมครับ เนี่ย มีทุกฟองนะครับ ไก่งวงเชื้อดีมาก อันนี้เป็ดบาบารี่ครับ เป็ดบาบารี่ เนี่ยครับเขาเริ่มเจาะแล้วนะครับ มันแตกแล้วครับเนี่ยครับ เนี่ย เห็นปากเป็ดแล้วครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับเนี่ยครับ เห็นได้ชัดเลยครับเนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะเอาลงไว้ในกล่องนะครับ นี่ น่าจะออกพร้อมๆกันนะครับ บาบารี่เนี่ยออกมาแล้วนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเขาไม่ฟักเราก็จะเอาเข้าตู้นะครับ โดยส่วนมากแล้วเป็ดบาบารี่ผมจะให้แม่เป็ดฟักนะครับ แต่อันนี้เขาในกรณีนี้เขาไม่ฟักนะครับ นี่อันนี้ไข่นกเป็ดน้ำนะครับ น่าจะไม่ดีแล้วครับ พวกเนี้ยเนี่ยครับ น่าจะเสียครับ แต่พวกนี้ก็เออไก่พวกนี้ก็จะออกอีกแล้วนะครับ ออกอีกชุดแล้วครับเจาะอีกแล้วครับออตล็อปมาก่อนเขาเลยครับ นี่ครับ อันนี้วางไข่ผิดแน่เลย นี่ก็ยังมีเชื้อเชื้อดีครับ ก็มีไข่แบ่งนะครับ ไข่เชื้อนะครับ ใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเอาเข้าตู้แล้วนะครับ นี่ อันนี้ไก่ต๊อก หลกมาสองฟองครับ น่าจะมีเชื้อฟองเดียว เดี๋ยวเรามาดูเด็กๆกันบ้างครับ เดี๋ยวเราจะส่องเชื้อนกยุงนะครับ อยู่ข้างบนนะครับ นี่ครับออโตล็อปนะครับ ออโตล็อปรถแดงครับโดยออสเตรเลียนะครับ หัวแดงๆนะครับ ออสเตรเลียนะครับ นู่นครับนกเป็ดน้ำครับ แข็งแรงดีครับ สองตัวครับ ก็อยู่ อยู่ในไข่ที่ข้างบนที่เราส่องเมื่อกี้นะครับ น่าจะไม่ดีแล้ว น่าจะได้แค่สองตัวนะครับ ไม่รู้ตัวผู้ตัวเมียด้วยครับ ก็ลองลองเลี้ยงไว้ครับ โอ้โห แข็งแรงมากครับ <laughs> ดู หมานี่ตัวมาแอบดู นี่ไก่งวงครับ ไก่งวงน้อย ไก่งวงน้อย เดี๋ยวมาเล่นกล้อง มาเล่นกล้อง เนี่ยครับ ที่ขาเขาไม่ดีแล้วเนี่ยครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาไก่ออกแล้วก็ทำความสะอาดตู้อีกทีครับ อาหารก็มีนะครับ อาหารมีให้ นู่นไก่งวงอยู่นู่นอีกตัวนึงครับ ไหน ไหนมาหาท่านผู้ชมครับ <laughs> อืม ก็อาจจะมีมูลไก่ครับ เป็นธรรมดาครับ ออโตล็อปนี่มีเยอะนะครับ ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ รุ่นโตกว่านี้ก็มีนะครับ ออโตล็อปนะครับ ออโตล็อปบาพลี นี่ออโตล็อปครับ บาพลี นู่นนู่นนู่น หัวเขา นั่นบาพลีครับ นู่นก็บาพลีครับ นู่นครับ ดำๆ มีจุดบนหัวนะครับ บาพลี นี่ก็อยู่อย่างนี้ก็โอเคนะครับ แต่ว่า เราต้องรีบมาออกนะครับ เพราะว่าเขาต้องไปเข้าตู้ เอ้ย ข้ออนุบาลนะครับ แข็งแรงดีครับไก่ชุดนี้ แล้วก็ชุดก่อนหน้านี้นะครับ ที่อยู่ที่คอกอนุบาลที่ผมถ่ายคลิปไปวันก่อนนะครับ ก็ ก็แข็งแรงดีนะครับ อันนั้นแบ่งได้นะครับ ขนปีกเริ่มแข็งแล้วนะครับ ก็มีอยู่เยอะพอสมควรนะครับ ใคร ใครอยากได้ไปเลี้ยงนะครับ ก็ ก็ติดต่อเข้ามาได้ เดี๋ยวผมแถมให้นะครับ ในช่วงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวแถมให้ ผมแถมให้ตลอดนะครับ ถ้าเป็นไก่ลูกไก่อย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าเป็นพ่อแม่พันธุ์มันแถมลูกไก่ไม่ได้นะครับ เพราะว่า มันอยู่ในกล่องเดียวกันเดี๋ยวเหยียบตายนะครับ ต้อง ต้องเป็นลูกไก่ก็คือลูกไก่ไปเลยนะครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาดูอันนี้กัน เป็ดบาบารี่เดี๋ยวเอาลงไว้ครับ นี่เป็ดบาบารี่ อัปเดตไข่เป็ดบาบารี่ แล้วก็ไก่งวงนะครับ ไก่งวงนี่ก็เริ่มเจาะอีกแล้วนะครับเนี่ยครับ ไก่งวงก็ได้เยอะพอสมควรนะครับชุดนี้ ไข่เชื้อดีครับ มีแบ่งนะครับ ไข่เชื้อไก่งวง นี่ครับ นกยูง เดี๋ยวจะเอาเข้าตู้อีกสามฟองนะครับ นี่ นี่มีเชื้อนะครับ เนี่ยครับ มีเชื้อ เชื้อดีครับ นกยูงนี่มีเชื้อ เกือบทุกฟอง ทุกฟองเลยนะครับ เพราะว่ามีแม่นกยูงตัวเดียวนะครับ อันนี้เข้าก่อนเขาก็จะทึบๆกว่าเขานะครับ เนี่ยชุดนี้น่าจะวันที่ยี่สิบแปดนะครับ วันที่แปดวันนี้วันที่ เก้าวันที่สิบนะครับ น่าจะ สิบสองวันนะครับ สิบสองวัน นี่ก็เชื้อเดินนะครับเนี่ยครับ เชื้อเดิน เชื้อดีครับ ใช้ได้ ไก่งวง นี่ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ที่ผมเก็บไข่มานะครับ ก็มี เยอะนะครับ น่าจะสิบกว่าฟองสิบสองฟองครับไก่งวง อันนี้ชุดล่าสุดเข้าวันที่ วันที่สี่นะครับ เนี่ยเชื้อเดินแล้วนะครับ ไก่งวง เชื้อดีครับ มีเชื้อทุกฟองเลยนะเกือบทุกฟองนะครับ ไม่ไม่รับประกันว่าทุกฟองนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ นี่นกยุงครับ ใช้ได้ครับนกยุง อันนี้นกไก่นานะครับ ยังเงียบอยู่เลยครับ นี่ครับ นกไก่นา ไม่รู้ว่า เขาตายโคมหรือเปล่านะครับ เนี่ยไม่รู้ว่าไข่มันจะดีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวรอลุ้นต่อไปนะครับ นี่ครับไข่เชื้อไก่งวงมีแบ่งนะครับ เดี๋ยวผมพามาดู นี่ครับตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นไข่เชื้อที่เราเก็บมาใหม่นะครับ ไก่งวงมีอยู่ในนู้นอีกสองฟองมีสิบสองฟองนะครับ ไก่งวงนี่ครับ แล้วก็นกยูงนะครับสามฟองนี่นกยูงอันนี้ยังไม่ได้เข้าตู้นะครับ เชื้อก็ยังไม่เดินนะครับ พวกนี้ก็เป็นพวกออสตรอปนะครับ พวกรถแดงนะครับ ไก่ดำนะครับ บาพลีนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ อยู่คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับ ใต้คอมเมนต์จะมีชื่อที่อยู่ เอ้ย มีชื่อเฟซนะครับ แล้วก็ชื่อเฟซไลน์นะครับ แล้วก็เบอร์โทรผมนะครับ โทรมาสอบถามได้นะครับสำหรับไข่เชื้อ พวกนกยูงไก่งวงนะครับ นกยูงไก่งวง แล้วก็พวกออสตรอปนะครับ ไก่ดำนะครับ เชื้อดีครับ เชื้อดี เดี๋ยวผมพามาดูครับ ไก่งวงในชุดล่าสุดเนี่ยยังเป็นเชื้อเลยครับเนี่ย ชุดล่าสุด ชุดวันที่สี่ครับพวกออสตรอปก็มีเชื้อครับ เนี่ยครับนะครับ รถแดงนะครับ นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะเอาไข่เข้าตู้แล้วครับ มันจะมีชุดนี้ที่กำลังจะออกนะครับ ชุดที่เข้าวันที่สิบหกเดือนหกนะครับ สิบหกเดือนหก เนี่ยจะออกแล้วครับไก่งวง ใครสนใจไก่งวงก็เดี๋ยวรออีกสักประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับหนึ่งสัปดาห์แบ่งได้เลยนะครับ พวกนี้แข็งแรงดีครับเนี่ยรักษา ถ้านะครับ ถ้าลูกไก่นะครับของใครที่ออกมา มันขามันแบะแบะมันเดินไม่ได้นะครับ เอาวิธีนี้ไปใช้ได้นะครับ เนี่ยครับ ก็ผ้าเทปดำที่ติดพันสายไฟครับ ผ่าครึ่งตัดครึ่งนะครับ แล้วก็พันแบบเนี้ยเขาก็เดินได้นะครับ เห็นไหมครับ ผมเคยทำคลิปไว้นะครับ อย่างที่กล่าวไว้เมื่อต้นคลิปนะครับ พิมพ์ไปว่ารักษาไก่ขาแบะวิมานดินฟาร์มอย่างนี้ก็ได้นะครับ มันจะขึ้นนะครับ ผมก็ทำคลิปที่พันอันเนี้ยพันขาพวกไก่ต๊อกนะครับ ไก่ต๊อกไก่งวงเนี่ยเวลาเกิดมามันจะ มันจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ โดยบางส่วนนะครับ บางส่วนไม่ได้เป็นทุกตัวนะครับ บางส่วนมันจะเป็นขาแบะมันเดินไม่ได้นะครับ แบบ ตะกายตะกายไปนะครับ เราก็รักษาด้วยวิธีนี้นะครับ ก็ก็ได้นะครับ นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ วันนี้ก็พามาส่องไข่เชื้อนะครับ ไข่เชื้อของพวกไก่งวงนะครับ เป็ดบาบารี่นะครับ ไก่งวงเป็ดบาบารี่นี่ใกล้ออกแล้วครับ เนี่ยเจาะแล้วครับ ไข่เชื้อไก่งวงเป็ดบาบารี่ แล้วก็ไข่เชื้อของนกยูงนะครับ นี่นี่เป็ดปากเป็ดออกมาแล้วนี่ครับ แล้วก็พามาอัปเดตนกเป็ดน้ำด้วยครับ นกยูงมีเชื้อครับ มันมีทุกฟองนะครับ เชื้อนกยูงนะครับ ถ้าอยู่กับผมนะครับ นี่ครับ เชื้อดีด้วยครับ มีแม่นกยูงตัวเดียวครับ เดี๋ยวดูนกเป็ดน้ำอยู่ไหน น้ำอยู่ไหนวะ อยู่ข้างในนะครับ ตัวลายๆนะหลัง หลังไก่งวงนะครับ นะครับ แต่มันเป็นสัตว์คุ้มครองนะครับ สัตว์สัตว์คุ้มครอง แต่ แต่เขาเจอแล้วเอามาให้นะครับเขาไม่รู้ว่าไข่อะไรนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าไข่อะไรจนมันออกมาอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวรอดูตอนโตมันจะเป็นยังไงนะครับ ครับก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม